สวัสดีค่ะ
Starts with what I can feel. It's all in your mind anyway.
พวกเรากลุ่มโดโมะนะคะ นักเรียนโรงเรียนอำนาจเจริญ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับเจ็ด วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คุณทองอินทร์หน่อแก้ว เราจะมาสัมภาษณ์ท่านเรื่องประวัติส่วนตัวของท่าน เรื่องประวัติการทำงาน ประวัติการศึกษาของท่าน
กับผมนายทองอินทร์หน่อแก้วนะครับ เป็นเคยเป็นสมาชิกสภาจังหวัดมานะครับ ประวัติการทำงานนะครับ
ค่ะ
ผมเกิดวันเสาร์ที่ห้าเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ เป็นบุตรของนายภูลหน่อแก้ว นางเบญหน่อแก้ว เกิดที่บ้านจิกดู ตำบลจิกดู
ค่ะ
อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ สำหรับประวัติการศึกษานะครับ ระดับประถมการประถมศึกษานะครับ ที่โรงเรียนชุมชนบ้านจิกดูนะครับ แล้วก็ระดับมัธยมศึกษานะครับ เป็นมศห้ารุ่นสุดท้าย มัธยมศึกษาปีที่ห้าจากโรงเรียนมัธยมตะการพืชผล อำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี นอกจากนั้นแล้วก็ยังมาต่อพาณิชยการนะครับ เอกบัญชีนะครับ อยู่สองปี พอดีตอนนั้นทางโรงเรียนพาณิชย์ ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็เลยไม่จบ
ค่ะ
ตอนนี้สถานการณ์การศึกษานะครับ ขั้นสุดท้ายนะครับ ก็มาต่อที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะครับ ในคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะครับ เอกรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิตนะครับ สาขาการปกครองส่วนท้องถิ่นปริญญาตรีนะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นนะครับ หลังจากที่ประวัติการทำงานนะครับ ด้านช่วยเหลือสังคมนะครับ หลังจากที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อำเภอเมืองอำนาจเจริญได้แยกออกมาจัดตั้งเป็นจังหวัดอำนาจเจริญในวันที่หนึ่งเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ ทางสมาชิกสภาจังหวัดนะครับ เพราะว่าอำนาจเจริญเป็นจังหวัดที่เล็กนะครับ มีสมาชิกสภาจังหวัดทั้งหมด ยี่สิบสี่ ท่าน
ค่ะ
พอดีย้ายมาจากอุบลมันมันไม่ไม่ครบนะครับ ก็เลยมีการเลือกตั้งซ่อมเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ
มีการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตัวผมเองนายทองอินทร์หน่อแก้วก็ได้มาลงรับสมัครการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาจังหวัด ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องได้เป็นสมาชิกสภาจังหวัดถึงสามสมัยนะครับ สมัยแรกก็ปี สามสิบเจ็ด นะครับ มาถึงปีเกือบปี สามสิบเก้า นะครับ เพราะว่าได้เป็นอยู่ปีแปดเดือน ก็ก็หมดวาระสมัครใหม่ ผมก็ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องอีกเป็นสมัยที่สอง สมัยที่สามก็มาเริ่มปี สี่สิบเจ็ด นะครับ ถึงปี ห้าสิบเอ็ด นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเชียงใหญ่ก็มีการรับสมัครนายกองค์การบริหารส่วนตำบลครั้งที่สี่นะครับ
ค่ะ
ก็ได้มา ลงเป็นรองนายกสมัยนั้นท่านสมศักดิ์จันทนะได้เป็นนายกผมดำรงตำแหน่งรองนายกอยู่นะครับถึงปีห้าหก
อืม อืม
นะครับหมดวาระหลังจากนั้นเทศบาลตำบลเชียงใหญ่นะครับอบตเชียงใหญ่ได้ยกฐานะมาเป็นเทศบาลตำบลเชียงใหญ่ นะครับตัวผมเองก็เลยได้
อืม
ตั้งกลุ่มตั้งกลุ่มจิตอาสาพัฒนาเชียงใหญ่ขึ้นมาเป็นหัวหน้ากลุ่ม ลงรับสมัครเป็นนายกเทศมนตรีตำบลเชียงใหญ่ในนามกลุ่มจิตอาสาพัฒนาเชียงใหญ่นะครับตอนนั้นมีลงสู่สองท่านนะครับพอดี ผมได้เบอร์สองนะครับก็ได้คะแนน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่ คะแนนนะครับคนที่ได้อันดับหนึ่งได้คะแนน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ คะแนน
อืม
ปรากฏว่าพี่น้องให้ความไว้วางใจยังไม่ถึงก็เลยไม่ได้เป็น
ค่ะ
นะครับ ดังนั้นนะครับประวัติการทำงานนะครับก็อยู่ในด้านจิตอาสามาโดยตลอดนะครับสามสมัยที่เป็นสมาชิกสภาจังหวัดนะครับก็ดูแลพี่น้องบริการพี่น้องนะครับด้านสังคมด้านจิตอาสานี่บริการตลอดนะครับด้านจิตอาสานะครับ
ค่ะ อ๋อ
ตั้งกลุ่มจิตอาสาพัฒนาเชียงใหญ่เนื่องจากว่าผมนะครับเป็นบุคคลที่มีผลงานดีเด่นด้านป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ
อืม
ระดับจังหวัดนะครับได้ใบประกาศซึ่งใบประกาศผมก็ให้ทางกลุ่มไปแล้วนะครับมีใบประกาศ
ค่ะ
นะครับนอกจากนั้นนะครับยังได้เข้ารับ การอบรมหลักสูตรความมั่นคงและรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับรุ่นที่สี่ทับห้าหนึ่งนะครับณโรงเรียนเตรียมทหารจังหวัดนครนายกนะครับแล้วเข้าอบรมหลักสูตรป้องกันและงับระงับอัคคีภัยในสถานประกอบการนะครับที่วิทยาลัยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดปทุมธานีนะครับเข้ารับประชุมอบรมด้านวิชาการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติหรือ
อืม ค่ะ
อี เอ็ม เอส นะครับหรือ
อืม
หนึ่งหกเก้าของเราเนี่ยนะครับ นะครับแล้วก็ได้รับ ที่โรงแรมอลิสมอนนะครับที่กรุงเทพนะครับ
อืม
นอกจากนั้นนะครับยังดูแลพี่น้องประชาชนนะครับตั้งแต่อำเภอหัวตะพานมาจนถึงเทศบาลตำบลนะครับและก็หลักสูตรสุดท้ายคือหลักสูตรโอโทสนะครับชุดปฏิบัติการค้นหาและกู้ชีพกู้ภัยของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ
ค่ะ
ด้านจิตอาสานะครับก็ดำรงตำแหน่งอปพรนะครับอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนนะครับแล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายคืออสสำรองหรืออาสาสมัครรักษาดินแดนนะครับของอำเภอหัวตะพานกองร้อยที่หกของหัวตะพานเรา
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ใน ชุดนะครับกู้ชีพกู้ภัยนะครับชุด
อืม
กู้ชีพกู้ภัยของเทศบาลตำบลเชียงใหญ่หนึ่งหกหกเก้าของเรานะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับทางสภาของเราก็ได้ยุบสภาลงนะครับมีการประกาศ
อืมค่ะ
รับสมัคร นะครับ
ค่ะ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ค่ะ
นะครับตัวกับผมเองก็ได้ไปลงในนามของ พรรคพลังสหกรณ์นะครับ
ค่ะ
พรรคพลังสหกรณ์นะครับตอนนี้ทางปฏิริษีเขาจับ หมายเลขไปวันที่ยี่สิบหกเมื่อวานนี้นะครับได้หมายเลขห้านะครับ วันที่ยี่สิบแปดจะมีการไปรับสมัครที่ คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอำนาจเจริญนะครับก็คิดว่าจะไปลง
อืม ค่ะ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
ค่ะ
ครับผม สุดท้ายนะครับ เดี๋ยวผมขอสุดท้ายหนึ่งนะครับก็อยากให้
ค่ะ
เพราะมันมีปัญหาแล้วทีนี้
กลุ่มเยาวชนของเรานะครับที่ที่มาวันนี้นะครับ
จริง
นักเรียนม หก จากอำนาจเจริญนะครับ
ค่ะ
ที่มาสัมภาษณ์วันนี้นะครับ ก็อยากให้พวกเรานะครับ ได้ศึกษาแล้วก็ติดตามนะครับ การเมืองไปด้วยนะครับ
ค่ะ
ควบคู่กับการเรียนของเรานะครับ
ค่ะ
ต้องเราต้องหลายๆรอบหลายๆด้านนะครับ ในในการให้ความรู้นะครับสำหรับการเมืองของเรานะครับ
ค่ะ
เราคิดว่าการเมืองทุกวันนี้เป็นยังไงนะครับ สถานการณ์เป็นยังไง เราสามารถปรับเปลี่ยนหลักสูตรไปเป็นยังไงบ้างนะครับ
อืม
อย่างนี้ก็อยากให้เราศึกษาไปแล้ว พอมาดูประวัติผมแล้วทำไมเขาถึงชอบอย่างนี้นะครับ มันก็มีแต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน บางท่านเรียนมาก็อยากไปเป็นพยาบาลไปเป็นตำรวจไปเป็นทหารไปเป็นทนายความ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็แล้วแต่ความพร้อมแล้วก็ไอเดียของแต่ละคน ไอ คิว ของแต่ละคนนะครับ ก็อยากจะฝากให้ให้พวกเราตั้งใจแล้วก็ดูหลักสูตรด้วยว่ามันสอดคล้องกับวิถีชีวิตของพวกเราไหมนะครับฝากขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ๆค่ะ
ครับ
เราก็ได้ทราบประวัติส่วนตัวของท่านประวัติการศึกษาของท่านแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ ท่านทองอินทร์ หน่อแก้วมากๆค่ะที่ได้ให้โอกาสเรามาสัมภาษณ์ในวันนี้
It's all in your mind anyway. I get you.